สวัสดีครับพบกับผม Tansingle อีกแล้วครับ วันนี้เราจะมารีวิว น้ำกระป๋องหนึ่งมันเป็นกระป๋องใสๆแต่แกะออกไปนะ ชื่อว่าอะไรก็ไม่รู้ เพิ่งซื้อมาเนี่ย อืมเป็นแอปเปิลเขียวอ่ะเดี๋ยวเรามา มันคือแอปเปิลเขียว คือแอปเปิลเขียว มันคือแอปเปิลเขียวนะไม่ต้องรู้ย่อหรอก แค่อยากให้รู้ว่าเออแต่ว่าเขาแบบยังไงวะ เขาทำกระป๋องใส่ได้กิ๊บเก๋ยูเรกามากคือมันไม่ถึงกิ๊บเก๋มากมายแต่ แต่ชอบอ่ะเออคือมันแบบว่า ว่าใสแบบเห็นข้างในอ่ะเออแบบเราได้รู้ว่าข้างในมีสีอะไรเป็นเป็นอะไรแบบแบบ แบบแบบเขาทำมาดีอ่ะ ได้รู้เลยเออว่าแบบข้างใน เราไม่ต้องกลัวว่าบางผลิตภัณฑ์ทำแบบทึบมาต้องการโชว์แบบว่า แบบให้เป็นโลโก้เลยนะ แต่เราไม่อาจจะรู้ข้างในได้ใช่ไหมว่าว่าว่าข้างในเนี่ย มันเป็นแบบว่า ข้างในของเขาเนี่ยว่ามันว่ามันมีอะไรอยู่ข้างในบ้างนะ อะไรมันอยู่ข้างในบ้างแต่ถ้าเป็นแบบใสๆแบบนี้มันอาจจะเห็นข้างในเลยใช่ อาจจะเห็นแบบตัวแบบแบบเห็นข้างในเลยใช่ เห็นแบบว่าเป็นแบบ น้ำข้างใน ถ้าเกิดเป็นน้ำโค้กหรือเป็นน้ำอะไรอื่นหรือเป็นแบบคนวางวงวางยาอะไรพวกนี้อาจจะวางได้ให้หน่อยเพราะว่ามันไม่เห็นข้างในไงใช่ ใช่แบบบางทีก็ใส่ไปปุ๊บไม่ต้องร้อยละลายก็ได้ให้คุณดื่มเลยใช่อ่าคุณอาจจะโดนแบบว่าเออ โดนมอมยาก็ได้แต่ถ้าอันนี้ต้องร้อยละลายก่อนนะต่อแบบว่า ต่อแบบจะทำได้ ก็แบบว่า มันคือ เป็นผลิตภัณฑ์ที่ดีมากนะและมันก็เหมาะกับพวกรายการทีวีที่แบบ ที่แบบเราไปโชว์ แบบว่าการ การแบบว่าแช่น้ำกระป๋องยังไงให้แบบเย็นเร็วหรือว่า แบบ ต้องการที่จะทำแบบว่าเครื่องดื่มจากน้ำกระป๋องเนี่ยไม่ต้อง ไม่ต้องเจ้ามาเซ็นเซอร์หรือเอาตะกเทปพันโลโก้อีกต่อไปเลยแค่มีน้ำกระป๋องนี้กระป๋องเดียว ก็เจ๋งแล้วล่ะ เดี๋ยวเรามาดมกลิ่นกันก่อน กลิ่นเนี่ยหอม แอปเปิลอ่ะใช่ รสชาติหอมแอปเปิลมากเลยใช่ หอมแอปเปิลเดี๋ยวเรามาลองชิมกันก่อน อือหือ มีรสชาติแอปเปิลแล้วก็มันจะมีความซ่าเหมือนเราจะว่าอย่างไงวะเหมือนใส่โซดาไปอ่ะใช่ เหมือนใส่โซดาเข้าไปในแบบน้ำนี้แต่ว่าแปลกมากเลยนะ แปลกมากเลย รสชาติออก รส รสชาติ เนี่ยกลิ่นเนี่ยออกแอปเปิล ใช่กลิ่นออกแอปเปิลเขียวแต่ แต่ว่าทำไมน้ำมันไม่เป็นสีเขียวอ่ะเออ ไม่รู้ก็ไม่รู้น้ำนี้อาจจะเป็นน้ำแบบว่าน้ำเชื่อมหรือน้ำอะไรก็ได้ที่แบบว่า ผสม ผสมแบบว่าผมก็ไม่รู้นะผมคิดเองน่าจะเป็น น้ำโซดาแล้วก็เอาหัวเชื้อแต่งกลิ่นให้กลิ่นหอมแบบแอปเปิลอะไรก็ได้ แต่ว่าดูดีนะ ดูดีมากเดี๋ยวนะ อือหือ มันออก ถ้าอยากรู้ว่ายังไง เคยกินน้ำสไปรท์ไหมใช่ มันมันออกใกล้เคียงอย่างนั้นเลยมันออกรสชาติเหมือนน้ำสไปรท์แต่บวกแอปเปิลมาด้วยใช่บวกแอปเปิลมาด้วย ถ้าคุณไม่เคยกินหรือคุณแบบ ไม่รู้รสชาติเนี่ย เออก็ไม่รู้ไม่รู้มันจะเข้ากันหรือเปล่านะผมแค่คิดไปเองไม่รู้มันจะเข้ากันหรือเปล่า ไม่รู้มันจะเข้ากันหรือเปล่า คุณก็แค่ไปซื้อแอปเปิลเขียวหรือแอปเปิลแดงมาก็ได้แล้วก็ซื้อน้ำสไปรท์แล้วก็เอามาปั่นรวมกันแล้วก็ ใช่แล้วก็ ปั่นรวมกันเลยแล้วก็ลองลองดู ใช่น่าจะเข้ากันได้ดี ก็น่าจะเข้ากันได้ดีนะ ขอไม่บอกยี่ห้อแล้วกัน เพราะผมแค่มารีวิวให้ดูเฉยๆไม่ได้อยากโฆษณาเขาไม่ได้อยากโฆษณายี่ห้อเขา ใช่ มีวางขายตามห้างสรรพสินค้าทั่วไปแต่ถ้าใครที่อยู่จังหวัดนครศรีธรรมราช ขอย้ำเลยคนที่อยู่จังหวัดนครศรีธรรมราช ไปซื้อได้ที่สำเพ็งเมืองคอนสำเพ็งเมืองคอน นี่ อืมบ่งบอกเลยว่าอยู่เป็นคนใต้เลยเนี่ยใช่ นี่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  นี่ขอนอกเรื่องอีกนิดนึงนะ แต่ ถ้าคนไหนที่แบบว่า อยู่ภาคอื่น หรืออยู่จังหวัดอื่นถ้าอยากจะมารู้เรื่องแบบว่าหลงไหลใน หลง หลงไหลในวัฒนธรรมคนคอน หรือ หลงไหลในวัฒนธรรมคนจังหวัดนครศรีธรรมราชคือ คือคนคนจังหวัดนครศรีธรรมราชเขาจะไม่เรียกชื่อเต็มเขาจะเรียกชื่อย่อๆว่าคอนหรือ หรือว่านคร แต่เขาจะไม่เรียกนครศรีธรรมราชคือคือเขาจะเรียกว่าคอนเฉยๆใช่นอกเรื่อง คือถ้าใครที่อยากติด ติดตาม หรือ อยากจะแบบว่า ชอบเนี่ยอยากรู้ว่าเออนครตรงนี้ก็มีอะไรก็ทำอะไรกันบ้าง ก็ให้ไปติดตามได้ที่กลุ่มกลุ่มหนึ่ง เป็นกลุ่มที่ดังมากในแบบว่าของจังหวัดนครศรีธรรมราช มันเป็นกลุ่มที่ต้องรับคนเข้าไป ชื่อกลุ่มว่าประเทศคอนขอย้ำอีกครั้งว่ากลุ่มประเทศคอน กลุ่มนี้ เป็นกลุ่มที่แบบว่าไม่ว่าคนคอนจะมีเรื่องอะไรก็ตาม เขาจะมาลงในกลุ่มนี้ ใช่มันมันมันเป็นแบบว่ากลุ่มที่แบบว่า คล้ายๆยูไลท์อ่ะเออคล้ายๆยูไลท์อ่ะกลุ่มคล้ายๆกลุ่มยูไลท์แต่มันไม่มี แต่มันแต่มันไม่มี แต่มันไม่ได้โพสต์คลิปนะ มันโพสต์ทุกอย่างที่เกี่ยวที่เกี่ยวกับเมืองคอนอ่ะที่เกี่ยวกับจังหวัดนครศรีธรรมราช ใช่ มันโพสต์ทุกอย่างอ่ะ ใช่ตรงไหนรถชนตรงไหนไฟไหม้ตรงไหนมีเรื่อง เขตนี้มีอะไร เขตนั้นมีอะไรอำเภอนี้มีอะไรแต่โพสต์บอกหมด หรือใครจะอยากจะโฆษณาขายของในจังหวัดนครศรีธรรมราชก็มาลงในนี้ นอกเรื่องมาเยอะนะ ก็มาพูดถึงทางนี้กันดีกว่า ก็มันรสชาติมันดีมากเลยอยากให้ทุกคนไปลองชิมกันดูลองหากันดู ใช่ เออไปลองชิมลองหากันดูมันเป็นรสชาติที่อร่อยมากเลย อือหือ แต่ผมไม่รับประกันเรื่องความอ้วนนะไม่รู้มันจะ มีน้ำตาลมากเยอะแค่ไหนก็มันเหมือนน้ำสไปรท์อะ น้ำสไปรท์บวกกับแอปเปิลเขียวอ่ะใช่ ถ้า ถ้าอยากลองสูตรใหม่ ก็ ลอง mix กันหลายๆน้ำดิ ใช่เอาน้ำอื่นมา mix มา mix ใส่กัน มั่วหมดใช่ อร่อยมาก ที่เงียบไปไม่ใช่นะ แต่แบบว่า <laughs> จะจะดูรสชาติว่ามันเออมันแบบรสชาติประมาณไหนก็ อืมขอรีวิวแค่นี้ก่อนแล้วกันนะขอขอบคุณทุกท่านที่รับชมนะครับ ก็อย่าลืม Subscribe ด้านล่างด้วยขอขอบคุณทุกท่านที่รับชมรับฟัง ผม Tansingle ไปเลยครับบ๊ายบาย